โอ้ตอนนี้รถของเราจอดเต็มทุกชั้นแล้วครับบีมยังไงต่อไปครับบีม
ล้อขึ้นไปเล่นตรงนั้นครับ
ขึ้นไปเลยครับบีมบอกจะเอารถไปเล่นสไลเดอร์อีกแล้วเอาคันไหนไปเล่นดี
รถ รถที่เล่นสไลเดอร์
พลังลมเท่านั้นพลังลมเท่านั้นนี่ไง
ใช่ รถที่ต้องเล่นสไลเดอร์ต้องพลังลมเท่านั้น
โผล่มาแล้ว ใช่เอาไม้กั้นขึ้นก่อน
รหัสผ่านตอบมา
เอา
ตอบมาเลยก็ได้
หนึ่งสองสามสี่
ถูก
อ่ะถูกไปเปิด ลงสไลเดอร์ พลังลมพลังลมโอ้โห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 แรงจริงอะ
สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมา
อะไรครับ
อะไร
รีวิวรถรีวิวรถฮอตวิว
มันไม่ใช่รถฮอตวิวแต่มันคล้ายๆกับรถฮอตวิวที่เรามีเพราะมันเป็นโรงจอดรถแล้วมันก็มีลิฟต์อันเนี้ยป้าบ๊าไปซื้อมาจากร้านของเด็กเล่นที่
จอดรถ
นายอินนะนายอิน
ราชบุรีอ่ะ เออไม่ใช่ใครเคยดูคลิปที่แล้วของน้องบีมอะที่น้องบีมไปไปตะลุยร้านของเล่นที่ราชบุรีอ่ะเออเนี่ยป้าบ๊าไปซื้อมาจากร้านนั่นแหละ สามร้อยกว่าบาทนะไม่แพง
สามร้อยหกแพง
อืม
สามร้อยเก้าสิบ
เอามาเรามาแกะกันดูดูซิว่ามันเป็นอย่างไร เอามาดูซิเป็นยังไงครับ มีรถโอ
ว้าวนี่นี่นี่
้มีรถด้วย
โอ้
รถสี่คัน มีรถมาสี่คันอ่าไม่หนักมากไม่หนักมากรถเป็นพลาสติกเบาๆสี่คัน
บางคัน บางคันน้องมีไม่ชอบเอ้ยชอบทุก
อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อแกนลิฟต์
อืมน่าจะ
คัน
อุ้ยเหมือนเขาประกอบมาให้เราแล้วเลยบี
อ่าเป็นแบบโรงจอดรถสำเร็จเลย
อ่า เหรอ
ประกอบนิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้แม่บีประกอบซิเป็นอย่างไรอ้าวเป็นเชือกหมุนๆนี่บี
แกะให้หน่อย
ใช่หมุนลิฟต์หมุนลิฟต์
เออเข้าท่าเข้าท่า อ่าบีมแกะรถออกมาอย่าให้ล่นนะโอ้ มีจอดรถได้กี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบคันว้าว อะไรอะไรยัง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 ประกอบไม่เสร็จเลยใจเย็น นี่ตอนนี้แม่บีก็กำลังประกอบรางอยู่นะครับโอ้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
แล้ว
ไม่ยากครับประกอบง่าย อ่ะโอเคครับเราก็ประกอบโรงรถของเราเสร็จแล้วนี่รถที่เขาให้มาไหนครับบีมเอารถที่เขาให้มาก่อน นี่บีมเอารถคันอื่นมาด้วยเยอะเลย
เล่นด้วย
นี่รถที่เขาให้มาอ่ะเดี๋ยวให้น้องบีมลองใช้รถที่เขาให้มาก่อนเนี่ยนะเขาให้มาสี่คันอ่ะบีมลองเอาลงมาก่อน นี่นี่นี่รถที่เขาให้มาอ๋อต้องเอาไม้
โอ้ย
หมายกันหมายกันติ้งติ้งติ้งอ้าวหมายสับรถแล้ว
กั้นขึ้นก่อนใช่ไหมอ่ะ เอาดุนรถมาแล้ว เอามันไม่วิ่งอ่ะ
เนี่ยต้องใช้มือไง
เราใช้มือช่วยดุนมันมันมันไม่ลื่น ไม่วิ่งเหมือนกัน
ล้อเขาไม่ค่อยลื่น
เออเราไม่ค่อยลื่นเราก็รถมันเบามันไม่ไหลเนี่ย
นี่ใช้มืออ๋อ
แม่บีต้องเอามือดุนเอามือดุน
ต่อไป
น้องบีมเขาเอาคันนี้มาเป็นรถแข่งพลังลมเป็นเหล็กหนัก ลองปล่อยดูสิอันนี้เป็นไงโอ้โห ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดว้าว
โอ้ไหล
ตกเลยมีกี่คันพลังลมมีกี่คัน โอ้สี่คันเนี่ยพลังลมมันจะเนี่ยมันเป่าได้เป่าแล้วมันวิ่งได้
เออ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 ฉันเพิ่ง
อุ้ยรถซอมบี้
ฉันเพิ่งออกมาจากขุมนรก เหลือเกิน
ลากได้อืม
อ่าถอยหลังแล้ววิ่งอืม เนี่ยรถพลังลมเล่นเงี้ย
โอ้
โอ้แรงเข้าไปใหญ่
แรงเลย
นี่นี่บีลองลองเล่นให้น้องๆดูตรงพื้นเป่าปุ๊บแล้วก็ปล่อย แล้วมันวิ่งเองอ่าใช้พลังลมเนี่ยวิ่งเองเลยเนี่ยแม่บีเทสให้ดูนี่มีสี่คันนะครับรถพลังลมเราโอ้โห แรงมากโอ้โห หมุนติ้วเลยอะว้าว
เออเลื่อนปึ๊ดปึ๊ดเลยอะ
แต่ใครไปซื้อมาเราไม่มีรถพลังลมก็ไม่เป็นไรนะก็เล่นได้อะใช้มือหมุนหมุนดุนดุนเอานะอืมนี่แม่เข้าลิฟต์ ต้องหมุนข้างบน ข้างบนจะมีที่หมุน
เข้าลิฟต์ด้วย
เข้าได้ทีละคันน่ะ
อ่ารอรอรอ อ้าวทำไมมันต่อกันนะ
เขาลากมา
<laughs> เขาได้ทีละคันบีมรอก่อนอ่ะอ่ะให้รถคันของแม่ขึ้นไปก่อน
มันมีตรงนี้
อ่า
นี่ขึ้นมาแล
เออหมุนหมุนหมุนครับ
้วจะไปชั้นไหนดีครับ
แต่ถ้าเป็นฮอตวิวมันจะดึงขึ้นดึงลงเอออันนี้หมุนหมุนหมุน
จะไปชั้นไหนดีครับ
ชั้นไหนก็ได้จอดไปเลย
ชั้นสูงสุดเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปอ่า
สุดแล้วบี
นี่ไง
อ๋อบนสุดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลงสไลเดอร์
เอ๊ะเราเล่นไหนดี
อ๋อ
มาแล้วครับ
ป้าย
โอ้
นี่ลูกเล้งเขามีประมาณนี้แหละแล้วก็มีรถขึ้นจากฝั่งนี้ได้
อ่า
แล้วก็เข้าลิฟต์นะ
ใช่
ตำรวจต้องมาเฝ้า
อืม อ่ะแล้วเอารถตำรวจมาอ่ะบีมถึงตาบีมแล้วบีมเอารถบีมขึ้นได้ครับ
เขาไม่ได้คันนี้ติดคันใหญ่
เอาคันเล็กคันเล็กเอาบีมหมุนเองบีมหมุนเองไปแล้วแม่บีมหมุนขึ้นมาแล้วครับว้าวโรงจอดรถของเราเอาถึงแล
ต่อไปตามผม้มา
วชั้นสี่ถึงแล้วไป
นี่ฉันจะโชว์ศิลปินให้ดู
อะไรอะไรอะโชว์ศิลปินอะไร
ตีลังกาหงายท้อง
โชว์กระเด้งไงดิแม่บีจะเอารถไปจอดตรงชั้นต่างๆครับจอดให้เต็มเลยสิบคันเนี่ยจอดได้สิบคัน
เข้าไม่ได้
ไปแล้ว แม่บีหมุนไปแล้วครับอืม
โอ้ยเมื่อไรจะ
รถแข่งพลังลมรถแข่งพลังลม
เมื่อไรจะเสร็จนี่
อืม
ถึงแล้วครับเข้าไปเลยครับหนึ่งคัน
อืมเข้าไปแล้วหนึ่งคัน นี่บีมรอเหรอรอขึ้นลิฟต์ใช่ไหมอ่าบีมมารอแล้ว ชั้นสามฝั่งซ้ายครับไป
วีไอ พี นี่ วี ไอพี วี ไอ พี
อ่านั้นชั้นสองอย่าเพิ่ง <laughs> รถไหลรถไหล วี พี สีทองใช่ไหม
วี ไอพี
ถึงแล้วครับชั้นสาม
อ้าวไป อ่าจอดจอดจอดอ่าเข้าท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 ่าโอ้ตอนนี้รถของเราจอดเต็มทุกชั้นแล้วครับบีมยังไงต่อไปครับบีม
เราขึ้นไปเล่นตรงนั้นครับ
ขึ้นไปเลยครับบีมบอกจะเอารถไปเล่นสไลเดอร์อีกแล้วเอาคันไหนไปเล่นดี
รถ รถที่เล่นสไลเดอร์
พลังลมเท่านั้นพลังลมเท่านั้นนี่ไง
ใช่ รถที่ต้องเล่นสไลเดอร์ต้องพลังลมเท่านั้น
โผล่มาแล้ว ใช่เอาไม้กั้นขึ้นก่อน
รหัสผ่านตอบมา
เอา
ตอบมาเลยก็ได้
หนึ่งสองสามสี่
ถูก
อ่ะถูกไปเปิด ลงสไลเดอร์ พลังลมพลังลมโอ้โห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 แรงจริงอะ
ตอบรหัสมา
นี่ แม้จะเปิดฝั่งนี้มั้ง
รหัส
ตอบรหัสมา
ถ้าเปิดฝั่งนี้มันตกตรงนี้เลยนะสามสองหก
ถูก
อ้าวเปิดครับเปิดมาแล้วพลังลมมาแล้วปิ้ว
ถ้าเกิด
นี่สับได้นะแม่แม่บีเขาสับตรงนี้มันเลยลงมาตรงนี้เอามาแล้วครับคันสีแดงครับ
ถ้าเกิดตอบ ตอบรหัสมา
เก้าสองสิบแปดถูกอ่ะเปิดไหมกัน
ถูกถูก
อ้าวมาเลยลงได้พลังลมพลังลมปิ้วโอ้โหแรงจริงพลังลมนี่ <laughs>
จืด
อ๋อแม่บีครับบริหารปอดครับเขาเพิ่งผ่าตัดมาบริหารปอด
ตอบรหัสผ่านมา
อืม
ตอบรหัส
<laughs> ดิบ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  อ่าปล่อยปล่อยมันโต๊ะ โอ้โหดิบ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 อ่าปล่อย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  <laughs> เป่าตั้งนาน อ่ะก็สนุกสนานนะลงจอดรถอืมก็ราคาไม่แพง สำหรับคลิปนี้ปาบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อะไรอะไรอะไรยังไง
ตอบรหัสมาหนึ่งสี่เก้าผิด
ตอบรหัสตอบรหัส
ปล่อยให้ตอบรหัสไปคนเดียว
หนึ่งสี่ห้าถูก
อืมอืมอืม
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.